สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ วันนี้นะคะ มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถาม ให้คำปรึกษาคุณแม่ที่ต้องการปรึกษานะคะ ใครมีปัญหาต้องการปรึกษาพี่กัลเข้ามาในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ข้าวมื้อแรกจำเป็นต้องครบหกเดือนไหม ก็ มันก็มีกรณีที่คุณหมอให้เริ่มก่อน อย่างที่พี่กัลบอกกรณีที่น้ำหนักตัวน้อย ก็สามารถเริ่มก่อนได้ แต่ต้องกลับไปดูความพร้อมที่พี่กัลบอกคือคอ เออ สามารถนั่งทรงตัวได้บ้าง คอชันแข็งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แสดงว่าน้องพร้อมแล้วนะคะ กรณีถ้าลูกใครกินอาหารแล้วดุนดุนออกอย่างเงี้ย แสดงว่าบางทีเขายังไม่ค่อยพร้อมกิน ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียส ก็ป้อนเขาไปเรื่อยๆ ให้เขากินไปเรื่อยๆ หรือจะเปลี่ยนมาเป็นให้เขาหยิบกินนะคะ เพราะเหมือนเป็นกลไกอะค่ะ หยิบกินแล้วเข้าปาก หยิบกินแล้วเข้าปากแบบนี้นะคะ ปรุงรสเนาะ แนะนำไปเลยใครได้ ปรุงรสอย่างน้อยต้องหนึ่งขวบขึ้นไป หรืออย่างดีให้ได้ก็คือสองขวบ ค่อยปรุงรสนะคะ เดี๋ยวพี่กัลจะตอบคำถามแรกๆก่อนเนาะ น้องห้าเดือนนะคะ เทสแพ้นมวัวกับไข่ทั้งสองทั้งฟอง ตอนนี้ป้อนอาหารตามวัยก็ต้องงดทั้งสองอย่างเลยใช่ไหม ถูกค่ะ อ่ะ แม่เทสโดยทำวิธีไหนนะ patch test หรือว่าทำน่าจะ patch test นะห้าเดือนเนาะ ก็คือเราก็ต้องงดให้เขานะคะ ก็แพ้นมวัวก็งดไข่ทั้งฟองก็ต้องงดนะคะ งดทั้งสองอย่างเลย แล้วพอสัก เอ่อ หกเดือน ไม่แน่ใจถ้าน้องแพ้รุนแรง คุณแม่ควรปรึกษาหมอ แพ้รุนแรงหมายความว่ามีผลต่อระบบทางเดินหายใจ หายใจไม่ออก เยื่อบุจมูกบวม อย่างเงี้ย ถ้าแพ้รุนแรงแบบนี้ คุณแม่ต้องไปไปปรึกษาหมอเรื่องที่จะเริ่มกลับมาให้กินนะคะ ก็คือไป follow up ตามนัดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีแค่มีผื่นขึ้นนิดหน่อย อะไรอย่างนี้ คุณแม่สมมุติว่าหลังหยุดกินไปหกเดือน คุณแม่สามารถกลับมาให้กินใหม่ได้นะคะ แล้วก็ลองดู ห้าเดือนแล้วค่ะ ติดดูดนิ้วมากเลย ทำยังไงให้น้องเลิกดูดคะ ห้าเดือนให้ให้เน้นเล่นของเล่น เอาของเล่นหรือเอาของมาให้ถือให้จับ ของเล่นกุ้งกิ้งหรืออะไรก็ได้ที่เขาสนใจค่ะ ใช้มือไปทำอย่างอื่น เป็นการเบี่ยงเบน เพราะเราก็ไม่จะไม่ห้ามเขาแบบเต็มที่นะคะ ถ้าก่อนนอนลูกดูดนิ้ว อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการใช้จุกหลอดช่วยแทน เพราะจุกหลอดจะเลิกง่ายกว่านิ้วนะแม่นะ เนื้อหมูเริ่มทานได้ตอนกี่เดือน คือหกเดือนก็เริ่มทานได้เลย สามเดือนถ่ายบ่อยช่วงกลางวันผิดปกติไหมทานนมแม่อย่างเดียว ดูว่ากินนมแม่ส่วนหน้ามากเกินไปหรือเปล่า หรือว่านมแม่ส่วนหน้าเยอะไหม น้องก็จะถ่ายบ่อย ถ้าอายุเกินหนึ่งเดือนไปแล้วถ่ายบ่อย ถ่ายกระปิดกระปอยเนี่ยก็ ปัญหาส่วนใหญ่เลยมาจากนมส่วนหน้าเยอะ ลูกหนึ่งเดือนยี่สิบห้าวันไม่ถ่ายมาสองวันแล้วค่ะ น้องเบ่งตลอด มีเหมือนออกบ้างไม่ออกบ้าง มีอาการปวดท้องด้วย เหมือนน้องไม่สบายตัว ควรสวนตูดไหมคะ ทานนมอะไรจ๊ะ ทานนมอะไรคะแม่นะคะ สวนตูดให้ได้ไหม ยังยังไม่แนะนำนะคะ คุณแม่ให้นวดท้องก่อน นวดท้องให้ลูกท่า I love you ก่อนนะคะ สวัสดีสามร้อยสี่ท่านนะจ๊ะ นวดท้องท่า I love you ก็คือ ใช้เป็นด้านซ้ายของน้องนะคะ คือกระตรงระเอ่อกระเพาะนะคะ ลากจากชายโครงค่ะ ลงมาที่ขาหนีบ I นะคะห้าครั้งนะคะ love ก็ L อ่ะมาด้านขวาลากลงไปด้านซ้ายอย่างนี้ L นะคะ ห้าครั้งนะ แล้วก็ U ก็คือลากจากด้านขวาขาหนีบด้านขวาไปที่ชายโครงแล้วก็ลงมาขาหนีบด้านซ้ายแบบนี้ U นะคะทำแบบนี้ห้าครั้ง แล้วก็ท่าปั่นจักรยานอากาศ ก็จะทำให้น้องขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้ากินนมแม่ แม่ไปโดบอะไรก็ได้ที่ทำให้แม่อึง่ายขึ้น น้ำผักน้ำ apple cider น้ำลูกพรุนแม่จัดได้เลยค่ะ เขาว่าสวนบ่อยๆ หรือว่าถ้าสวนแล้วน้องจะเคยชินทำให้น้องจะไม่เบ่งอึเอง ก็คือมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ แต่ถ้ากินนมแม่ล้วนอย่างเดียวแล้วน้องไม่ค่อยอึเนี่ย จริงๆแล้วอาจน้องจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องปวดท้องนะคะ เพราะนมแม่ย่อยหมดอายุหนึ่งเดือนขึ้นไป ถ้ากินนมผงแล้วท้องผูกนะคะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนมเป็นนมที่ทำให้น้องอึง่ายนะคะ
พนักงานบริการอาคารฉัตรแก้วชั้นสองที่สาม
ผ่าคลอดน้องอายุสามสิบเอ็ดวีค
พนักงานบริการอาคารฉัตรแก้วชั้นสองที่
นะคะ สามารถป้อนข้าวน้องได้อายุกี่เดือน ตอนนี้กินนมแม่อย่างเดียวนับอายุจริงหรือนับอายุปรับอ่า เพราะว่าแม่ค่อนข้างคลอดก่อนกำหนดเยอะ ถ้าแบบนี้พี่กันจะแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอให้ประเมินความพร้อมของลูกค่ะ นะคะ ว่าเออลูกของเราเนี่ยมีความพร้อมที่จะกินหรือยังนะคะ บางคนถ้าลูกมีความพร้อมแล้วนะคะ ก็ให้อายุ จริงก็คือเอออายุตามที่คลอดออกมาก็คืออายุจริงนะที่เราเรียกกันว่าอายุจริงนะคะ ก็คือหกเดือนได้ แต่ถ้าเกิดดูแล้วยังไม่มีความพร้อมเราสามารถดีเลย์ออกไปหรือเลยหกเดือนตามอายุ ตามให้เรานับตามอายุปรับคือรอเขาพร้อมหกเดือนเมื่อเมื่ออายุเขาปรับแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์สวัสดีสามร้อยสิบแปดท่านค่ะ วันนี้พี่กันลงเรื่องการฝึกลูกคลานให้การอะไรอะเทคนิคการทำให้ลูกคลานเร็วนะคะ กลับไปดูได้เผื่อวันนั้นใครไม่ได้ฟังไลฟ์นะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวพี่กันจะข้องขอจบการไลฟ์ก่อนนะคะ ต้องไปทำงานอื่นก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ ฝากติดตามหน้าเพจพี่กันแล้วก็หน้า YouTube พี่กันด้วยค่ะ อ่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็จะเจอกันอีกทีคือวันพุธ หรือไม่ก็พรุ่งนี้กลางคืน ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม สองทุ่มเนี่ยเจอกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ